นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสุโขปุญญัสสะอุจโยโสตโพติ ละโอกาสบัดนี้อาตมา ได้รับสันธานุมัติจากคณะสงฆ์ ซึ่งมาปฏิบัติธรรม ได้นำหลักธรรมคำสอนขององค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อนำมา ชี้แจงแนะแนวทางการประพฤติปฏิบัติ นอกจากนั้นก็เพื่อเฉลิมฉลองศรัทธาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาคณะญาติโยมทั้งหลาย ที่มาปฏิบัติธรรม กรรมฐานที่วัดถ้ำโขง โดยพร้อมเพรียงกัน เนื่องจากว่าวัดถ้ำโขงนี้เป็น วัด ของครูบาอาจารย์มานานหลายปี โดยเฉพาะแล้วก็คือท่านพระครูภาวนานุสิทธิ์ และก็ ญาท่านสิงห์เรารู้อยู่วัดสิงหาลินทาราม ซึ่งเป็นองค์มาบุกเบิก ช่วงระยะนั้นอาตมาเป็นเลขาของ เจ้าคณะอำเภออยู่ก็เพราะว่ารู้ ท่านขึ้นจากวัดสิงหาลินทารามมาแล้วท่านก็ขึ้นมาพัก เนื่องจากว่า หลีกออกจากคน ที่ไป กราบไปไหว้ท่านก็หลีกออกจากบ่อยากวุ่นวายก็ขึ้นไปอยู่ถ้ำโขงขึ้นมาอยู่ที่ถ้ำโขงเนี่ยปฏิบัติธรรมอยู่ หลังจากนั้นเมื่ออายุท่านมากขึ้นและท่านก็ลงจากถ้ำโขง ไม่มีโอกาส จะเดินเหินอะไรได้ท่านก็กลับลงไปอยู่ที่ วัดสิงหาลินทาราม จึงปล่อยให้ท่านพระครู อดุลธรรมพิมล คืออาจารย์เกย และก็มีพระ อาจารย์ถนอม มาสานต่อ ก็ถือว่าวัดนี้ หรือว่าวัดถ้ำโขงเป็นวัดปฏิบัติธรรมเข้มแข็ง ถือว่าวัดนี้ ไม่ได้ขาด ไม่ได้บกพร่องเพราะว่าท่านจัดมาได้ดีทุกปี คือจัดในช่วงระยะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกด้วย ยังอีกบ่กี่วันญาติโยมทั้งหลายก็สิเห็นปีใหม่ ดังนั้นจะต้องอดกั้นลมหายใจได้บางครั้งก็สิเห็นปีใหม่ได้ยังอีกบ่กี่วัน ดังนั้นความตายนี่บ่ฮู้เมื่อ บ่ฮู้จักว่ามื้อใดสิตายบ่ฮู้จักว่ามื้อใด อ่าสิเป็นหยังบ่รู้ได้ฮู้จักแต่มื้อวันเกิดอืมบ่ได้ว่า ญาติว่าโยมบ่ได้ว่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าแหละคือกันเบิดแหละ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน ฤกษ์งามยามดีเป็นวันสิริมงคลมาตั้งต้นใหม่ญาติโยมผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วสิบสองเดือนจึงเป็นปีหนึ่ง นี่ผ่านมารู้ร้อนรู้หนาวรู้เจ็บรู้ปวดรู้สมใจบ้างสมหวังบ้างบ่สมหวังบ้างญาติโยมรู้บ่แหละอ่า ครบปีหนึ่งแล้ว มาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกบัด เริ่มต้นชีวิตใหม่คือเอาความบ่ดีออกก็มาปฏิบัติธรรมในวันนี้ มาเอาสิ่งที่มันผ่านมาแล้วคือ สุขทุกข์ที่ยัง เห็นมาเบิดแล้วปีหนึ่ง มื้อนี้มาตั้งหลักใหม่ มาชำระสิ่งบ่ดีออกจากร่างกายของเฮา ชำระสิ่งที่มันเป็น เคลือบแคลงอยู่ในใจสิ่งที่มันเป็นสกปรกโสโครกแน่ แล้วก็มาชำระรับเอาศีลเอาทาน ตั้งต้นชีวิตใหม่บัดเริ่มอีกแล้วบัดอีกบ่นานเดือนมกรา วันที่หนึ่งก็เห็นพ่อสอใหม่แล้วบัดเปลี่ยนพ่อสอใหม่ ดังนั้น ช่วงระยะใกล้ๆเราประมาทบ่ได้ดีที่สุดญาติโยมที่เข้ามานั่งปฏิบัติธรรม เพื่อจะได้ รับเอาธรรมะแต่ละครูบาอาจารย์เพื่อเทศสอนเบิดได้ธรรมะทั้งเผ็ดทั้งร้อนทั้งเข้มมีเบิดญาติโยมทั้งหลาย ที่เพิ่นมา ให้ธรรมะ ก็เนื่องจากว่าอยากให้เรานี้ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมคือจารย์หนอมเป็นผู้ริเริ่ม เสริมแต่งทุกปีให้เป็นอย่างให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ญาติโยมได้ยินข่าว ทั้งใกล้ทั้งไกลกำลังไหลมา แม้แต่จะอยู่ผู้ก็ตามแม้แต่หนาวก็อย่าปีนี้ก็หนาวผิดปกติญาติโยมทั้งหลาย หนาวมาแต่คือพ่อคือแม่แต่ก่อน แต่มาสองปีสามปีนั้นบ่หนาวป่านนี้ได้ปีนี้หนาว อยู่ได้เบิดมือบ่มีแดดบ่มี แจ้งบ่มีหยังมีแต่หนาว ทั้งเบิดทั้งวันเป็นสถานที่ ปฏิบัติธรรมได้ดีญาติโยมเหื่อไข้ขาวกับบ่มีเพราะว่าเป็น โอกาสสะดวกสบาย น้ำกับบ่เปลืองอยู่ได้ตลอดไป แล้วก็มานั่งทบทวนชีวิตแต่บัดทบทวนชีวิตของเราว่าเออ ปีหนึ่ง เราทำความบ่ดีมาแล้วกี่ครั้งญาติโยมมานั่งสมาธิ มาตรวจ ร่างกายของเราเราผ่านมาแล้วปีหนึ่งนี่ เราเอ็ดอย่างเนี่ยบดีมากี่ครั้ง และเราก็ได้นั่งสมาธิตรวจร่างกายของเราว่าปีนี้เราทำดีมาแล้วกี่ครั้ง จึงมาไข้ควรพิจารณา มานั่งนี้บ่แม่นว่าที่นั่งไป สวรรค์นิพพานเลยได้บ่แม่นเรามานั่งเอาคุณงามความดี เพื่อจะเป็นสิ่งที่ สร้างสมอบรมบุญไว้ ก่อนที่จะ ไป สวรรค์ไปนิพพานไปนรก ก็ต้องมาเมืองมนุษย์นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย เมืองมนุษย์นี่เป็นชุมทาง ชุมทางที่จะไปสู่ ภพหน้า ภพหน้าก็คือ สิ่งที่เรา ละโลกนี้ไป ก็ด้วยแรงอานิสงส์นี่แหละที่ส่งไปให้เราโลดบางครั้งก็ไป เป็นสัตว์ไปเป็น สัตว์เดรัจฉานเดรัจฉานบางครั้งก็ไปตกนรกบางคนก็ไปขึ้นเป็นนางฟ้าเทวดา ก็มา ชุมทางเมืองมนุษย์อันนี้แหละ เพราะว่าเมืองมนุษย์นี้เป็นสิ่งที่กว้าง เป็นสิ่งที่ ให้มนุษย์มาสร้างคุณงามความดีญาติโยมแต่มาสร้างมาสร้างเอาคุณงามความดี ก็อย่างมาเมื่อวันนี้แหละมานั่งปฏิบัติธรรม มา รองรับเอาศีลเอาธรรมและก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บัดนี้เราก็สิไปเริ่มต้นชีวิตอีกแล้วบัดเริ่มพศใหม่ก็เริ่มชีวิตอีกใหม่ ดังนั้นจึงเป็นโอกาสอันดีญาติโยมแต่โลกนี้เป็นโลกกว้างๆโลกมนุษย์ก็มีทั้งหนาวมีทั้งร้อนมีทั้งชั่วมีทั้งดี มีทั้งตัวทั้งหลอกทั้งลวงทั้งปล้นจี้กัน อยู่ในเมืองมนุษย์อันนี้แหละมีทั้ง สิ่งของซื้อกินซื้อทานบ่อึดญาติโยม ห้อยตามถนนหนทางซื้ออยากซื้อกินซื้อทานได้ในโลกอันนี้ แต่ถ้าจากโลกนี้ไปแล้วบ่มีเด้อบัด เพราะหยัง บ่มีบ่อนซื้อกัน มีแต่อานิสงส์เฮาแหละที่ไปรอท่าเฮาอยู่พุ่นแหละเฮาเอ็ดบุญหยังเฮาเอ็ดคุณงามความดีจังก็ไปอยู่พุ่นแหละ จะไปค้าไปขายก็บ่มีเด้อบัดที่ไปทำบุญทุนทานก็บ่มีเพราะหยังเพราะว่าเมืองมนุษย์นี่เป็น มนุษย์กลางๆ เป็นสถานที่ให้ญาติโยมทั้งหลายเสาะแสวงหาเอาบุญเด้อญาติโยมทั้งหลายถ้าไป ที่อื่นแล้วบ่ได้ มีแล้วบ่ได้มีบ่อนทำบุญชุนทานบ่มีอย่างไรมีแต่อานิสงส์ของเฮาเอ็ดไว้แล้วทุกอย่าง ก็ไปรอท่าเฮาอยู่พุ่นแหละ จะไปตกนรกหรือจะไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายก็ รอเราอยู่หรือจะไปเป็นเทวบุตรเทวดา อินพรหมยมราชก็คือกัน ก็แนวเดียวกันนี่แหละญาติโยมท่านดังนั้นจะว่า ประเทศไทยเราเป็นศาสนาพุทธมันดีที่สุดญาติโยมมีโอกาส ได้พบพระพุทธศาสนาได้พบ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ประเทศอินเดียพ้นประเทศ พระพุทธเจ้าของเราอาตมาก็ไปเบิ่งเลยไปเบิ่งเมืองพ่อพ่อใช่อยู่ที่ประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียเขาเจ้า มีแต่ศาสนาคริสต์อิสลามฮินดูหลายเดี๋ยวนี้เพราะอย่างศาสนาพุทธ ก็อยากเบิดสกปรกก็อยู่หั่นได้ญาติโยมทั้งหลาย ก่อนที่จะไป ฮอด ที่ได้ไปเบิ่งบ่อนเพิ่นตรัสรู้นี่แหละบ่อนป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ข้าเจ้าบ่ได้สะอาดคือเมืองเฮาได้ญาติโยมอาตมาบอกให้ฟัง แนวดีข้าเจ้าก็หลาย แนวชั่วข้าเจ้าก็หลาย แนวสกปรกข้าเจ้าก็หลายอ่าโยมไปเห็นเลย หลังเทื่อก็ออกเฮาไปแต่เช้าบ้าสิไปเบิ่งแม่น้ำคงคา ข้าเจ้าก็ออกไปถือ ขันน้ำถือกระติกน้ำออกไปอย่างไปล้างไปถ่ายถ่ายแล้วแต่ที่ถ่ายแล้วเขาจะถ่าย ห่มไม้ห่มตอกงามๆนี่แทนที่จะไปนั่งกินข้าวได้คือเฮาบ่แล้ว มีแต่ขี้แขก ไปเหยียบขี้แขกก็ติดขึ้นมารถแล้วว่ามันเหม็นหยังเผาวะ <laughs> สกปรกของข้าเจ้า ขี้ก็ซุ่มกันได้ สูบยาซุ่มกันเพราะขี้ก็ได้ ยามมื้อเช้าอาตมาลงจาก โรงแรมแล้วก็สิไปเบิ่งแม่น้ำคงคาถามข้าเจ้าไปข้าเจ้าไปยังเป็นหมู่ ส้วมขี้ข้าเจ้าก็บ่มีได้เด้แล่นไปขี้นะทางเล่นยิงกระต่ายขี้ไปน้ำมันแล้ว ที่ไปบ่อน ที่สีปัตนะมัคลึกขยาวันบ่อนเพิ่นตรัสรู้นี่ไป ว่าสิไปสันเพนเนี่ยโยมไปสันเพนโอ้ยลงไปสันเพนไล่แมงวันตัวใดก็โอ้ย ไล่แมงวันมันสิมาตอมฮอดปากตอมฮอดจานเข้าผู้แหละ ก็เลียวเห็นไม่ออกกรุงเทพไปนำบ้าข้าเจ้าก็คืองามกว่าเฮาข้าเจ้าก็ยังกินได้กินเบิ่กันนะวะ ทั้งทั้งไล่แมงวันทั้งกินที่ที่โอ้ย เออต่างคนก็บอกกินแล้วไปเห็นบ้านเฮาก็โอ้ยเต็มท้องซะก่อนได้คันบ่เอาเต็มท้องตาย คันไปขี้เดียดยังบ่ได้กินแล้วเฮาพีแล้วสิตายก่อนต้องเอาเต็มท้องก่อนที่ไปเที่ยว อ่า ยามมื้อเช้าก็ตื่นเช้าเขาเจ้าก็เหี่ยวถามเขาเจ้าไปยังเขาเจ้าไปขี้ขี้สามัคคีได้เลยสูบยา ซุ่มกันคุยกันอยู่หันแล้วฝากคนบ่ได้มันฝากอุ้มไม้แหละนั่งลงกับใจโลดแหละบ่ได้อาย ขี้โลด ที่ไปแม่น้ำเนรัญชลาบ่อนอ่า พระพุทธเจ้าเพิ่นถวายเพิ่นไปรับเข้าวัตถุประยาตของนางสุสดาคือกัน แทนที่ห่มไม้ทรายไหลแรงห้วยเนรัญชลาลงไปไปเหยียบแต่ขี้แขกขึ้นมาใส่รถโอ้ย มันพูดเหยียบขี้แขกมันมันมันเหม็นแต่ซะนะว่า ข้าเจ้ากินเนยใส่ในคนเนี่ยโยมเว้าพื้นเนี่ยของบดีได้ของดีข้าเจ้าก็หลายบ่แม่นเอามาใส่หลายข้าเจ้าดอกเด้อไปเบิ่งเอาอ่า แต่อาตมาก็สิบ่เว้าอย่างไรเว้าธรรมะแล้วอาตมาก็สิกลับวัดเว้าแค่นี้แหละอาตมาบ่เว้าหลาย มาเว้าเรื่องอาตมาไปแหละสิบประเทศอาตมาไปเบิดได้ เห็นว่าซื่อบื้อนี้ก็ไปมาเบิดแล้ว แต่เว้าภาษาบ่เป็นดอกจากไปไปเบิ่งบ้านพ่ออยู่แล้วก็เลยไปซื่อๆเนี่ย ไปประเทศสิงคโปร์ไปประเทศ อินเดียไปประเทศมาเลเซียไปประเทศพม่าไปประเทศลาวผู้เลยจีนงูลงมากับเวียดนามมา เขมรอาตมาก็ไปเกาหลีใต้ไปเบิดไปหยังไปศึกษาแล้วก็ไปเบิ่ง แล้วก็เอามาเว้าให้ญาติโยมฟังแหละเมืองใดข้าเจ้าเจริญก็มีญาติโยมเมืองใดข้าเจ้าสกปรกก็มี บ้านเฮานี่ถือว่าศาสนาพุทธดีอยู่ยังมั่นคงแต่ทุกประเทศมันก็บ่มีแหละมีแต่เฮานี่รุ่งเรืองอยู่เดียว ยังญาติโยมยังเข้าปฏิบัติธรรมยังรักษาศีลจะศีลแล้วนี่ ก็มา มาปฏิบัติธรรม อ่านุ่งขาวห่มขาวเสียสละเวลามาเพื่ออย่างเพื่อนำเอาธรรมะนี่มา ปรับปรุงชีวิตของเฮานี่แหละบ่เห็นอย่างอายุมากและญาติโยมทั้งหลาย สิไปเฮ็ดหยังกับบ่ทันเขาเลยแหละ มีทางเดียวก็คือ มาเสาะแสวงหาเอาบุญเอากุศลเตรียม เตรียมเข้าไถ่เข้าถงไว้โลดเดี๋ยวเตรียมแหละ เราบ่ บ่ทนดอกบ่ฮอดร้อยปีจะคนดอกกับเดียวก็ไปแหละบ่อยู่ดอกอ ดังนั้นต้องรีบเตรียมเอาเข้าไถ่เข้าส่งเตรียมตัวตายให้แหละไป คันบ่เตรียมตัวตายบ่ได้ได้ต้องเตรียมตัวแน่อ่าว่ามาปั่นนี้เอ็ดมาเบิดเลย เงินแสนเงินล้านก็ได้ใช้ วันนี้ที่เตรียมตัวตายนี่บ่ได้บ่คันบ่เตรียมตัวตายลูกก็สิไปติดหนี้ธกสธกสอีกแล้วบัด จำเป็นก็ต้องเฮ็ดไว้ประกันชีวิตเนี่ยหาเงินไปสั่งไว้มาป่านนี้มันบ่อยู่ดอกหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแล้วญาติโยมทั้งหลายแห้งก็บ่ให้ แต่อาตมาตะกี้เป็นพระหนุ่มเนี่ยน้อยโอ้ยก็เต้นปึงๆเลยมาเดี๋ยวนี้โอ้ยตกมาปีนี้ไปทั้งแมวเลยแหละ สู้บ่ไหวแล้วแหละมันต้อง ต้องต้องเตรียมตัวตายแล้วอืม หาหาแนวลงเลยแหละบ่บ่ต้องบ่ต้องหวังว่าสิรวยไปทางหน้าได้ บางครั้งว่าโอ้ยกูสิรวยหยอกเท่าแล้วบ่มีดอกเนี่ยโยมมันเบิดแหละคันรวยก็รวยมาแต่อายุ สี่สิบห้าสิบมาเออรวยอันนั้น อันมาฮอดเจ็ดสิบแปดสิบแล้วสิไปให้มันรวยได้ไหนมันเบิดสภาพเลย เออโอ้ก็รอถ้าตายท่านสำบ่นำกับกินเงินอายุผู้เฒ่าหกร้อยเจ็ดร้อยไปซะนะ มันบ่รวยแหละ ที่จริงกับมหาธรรมะบัดมาเข้าวัดเข้าว่าเอาจะสันและจังได้ สัน มันบ่มีแนวทางสิรวยได้แหละเบิดแล้ว รวยได้อยู่เลยแต่บัญชีมันก็เบิดมาเบิดมาใช้มาอายุก็เบิดไปพร้อม ดังนั้นถ้าบ่เตรียมตัวตายบัดตายลงลูกหลานไปไปยืมหนี้สากรมาเอ็ดศพเอ็ดข้ามาแนวสมมุติแห่งมีแต่แนวซื้อได้บัดแม่นบ่ละแม่นไง เออ คันบ่ซื้อบ่ได้ได้บัดซื้อโลงก็ซื้อซื้อดอกไม้จะสิก็ซื้อได้บัดเอามาประดับโลงเบิดได้ห้าหกหมื่นเอาใส่บัดลูกก็ไปยืมสากรมาประมาณลูกเป็นหนี้ตืมเข้าไปอีกบัด ดังนั้นมีทางเดียวก็ต้องเตรียมตัวตายแน่มาปฏิบัติธรรมแล้วก็มา มานี่มาก็เรียบเรียงชีวิตเจ้าของมาปฏิบัติธรรมก็ต้องมา อ่านชีวิตของเจ้าของสิไปฮอดมื้อใด สังขารเฮานี่มันบ่เที่ยงแท้แน่นอนเด้อ่า คันแต่ก่อนเฮาเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้แล้วธรรมะพระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนอยู่คืออย่างทิฏฐธรรมิกถาประโยชน์ ยังน้อยยังหนุ่ม ประโยชน์สี่อย่างนี่อย่างคืออย่าง อุทานสัมปทาเพิ่นก็สอนอยู่ ถึงความพร้อมความหมั่นความขยันอยู่อุทานสัมปทา อารักขสัมปทา ก็รักษาชื่อเสียงเกียรติยศไว้บ่ให้ลูกให้เต้าเข้าคุกเข้าตารางเป็นหนี้เป็นสินนี่อารักขสัมปทา สัมมาชีวิตาเพิ่นก็บ่ให้ ใช้ฟุ่มเฟือยพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกคักเลยญาติโยมบอกธรรมะสี่ข้อนี่ บ่ให้ใช้ฟุ่มเฟือยบ่ให้ใช้เกินตัวบางคนอปตไปถามอาตมาเฮ็ดอะไรเป็นหนี้เป็นสินคือ จ่ายบ่ไหวแท้ ต้องใช้เข็มขัด รัดเข้าอย่าใช้หลายอันใดก่อนอันใดรุ่น ถ้าอันใดมัน พอจ่ายจังจ่ายอันใดบ่พอจ่ายก็อย่าจ่ายหนี้ก็ต้องเก็บไว้ซะก่อนต้องรู้จักอันใดรุ่นอันใดก่อนบ่มันใช้ฟุ่มเฟือยไปเบิด เขามาถามเอาใจก็เบิดอันใดจำเป็นอันใดเอาไว้ครอบครัวอันใดไว้ให้ลูกให้หลานเรียน นี่มีหลายอย่างได้ญาติโยมบ่แม่นว่าสิใช้ฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยมันก็ให้ทุกข์เติมเข้าไปแล้วนี่เพื่อจะว่า อ่า สัมมาชีวิตา กัลยาณมิตรตาก็คือคบมิตรที่ดีนี่มิตรมาจะสิคนมาจะ มา โอ้ยมาจำศีลมารักษาศีลได้ปรึกษาหารือแนวใดมันดีบ่ดีเขาก็ปรึกษากันได้ซุ่มกันได้ถามกันได้ พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกให้คบมิตรที่บ่ดีพาไปเล่นไพ่ไฮโลไปหูเล่นหวยออนไลน์อีหยังมัน บ่แม่นมันแม่นทาง ไปมันก็ทุกข์อีหลีแล้วหลีกออกนี้คำสอนพระพุทธเจ้า มั่นคงญาติโยมถ้าผู้ใดเพิ่นถ้าผู้ใดเอ็ดตามคำสอนพระพุทธเจ้าโอ้ยหั่งมีเป็นดีได้เมื่อบ่ได้เดือดร้อนบ่ได้หยังแหละ อยู่ได้พอเพียงได้เพื่อจะว่าเศรษฐกิจพอเพียงอุทานสัมปทา อารักขสัมปทา กัลยาณมิตรตา สัมมาชีวิตาเพิ่นไว้กินล้นปากเลือดซบทิ่มไปพร้อมบ่เป็นเตาเลย ดังนั้นอันครับธรรมะของพระพุทธเจ้าคันผู้ใดปฏิบัติได้ ดีเบิดญาติโยมทั้งหลายเตรียมตัวได้เตรียมใจเตรียมใจได้เตรียมตัวตายได้บ่โลบ่ โลภาสละโมกบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้อื่นอ่านี่แหละเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็อยู่ได้ เรามานี่ก็มาปฏิบัติธรรมเพื่ออยากจะได้เอาธรรมะพระพุทธเจ้านี่ ไปตั้งหลักอีกปีใหม่เพื่อจะว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ถูกต้องคืออาจารย์ถนอมเพิ่นพาเฮ็ดเฮ็ดมาเอาธรรมะเรียบร้อยอันใดผิดอันใดถูกเขาก็มานั่งเบิ่งแล้ว บัดนี้พศใหม่ขึ้นมาเขาก็สิตั้งหลักใหม่แล้วเอาธรรมะพระพุทธเจ้ามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ญาติโยมทั้งหลายดังนั้นบัดนี้ อาตมาภาพก็ได้ ให้ธรรมะสิ่งอันพละน้อยก็คงพอสมควรเน้ออาตมาศิลากลับเมื่อวัด อืมซะก่อน
วัดใด
วัดไตรภูมิเสกานี่ล่ะอืมอืมมีที่มีอาจารย์หลายองค์พระเจ้ามาเทศอยู่เด้อไม่ใหญ่อาตมาก็มาเว้าให้เข้าใจมานะ อาจารย์หนอมอาจารย์หนอมก็เคยรับเอาเพิ่นไปใช้อยู่พอสิมาฉันก็บ่มาดอกหนาวป่านนี้อืม เออบ่อยากค่อยมาเท่าเด็กขึ้นภูขึ้นผาก็ลำบากแล้วไม่ใหญ่อ่าบ่คือเก่า
ขออนุญาตถามจักปีละค่ะว่าเฒ่า
โอ้เจ็ดสิบเอ็ดแล้วเด้ คนก็สิว่าอาตมาหกสิบบ่แม่นเด้
หกสิบ
ฮะ
นึกว่าหกสิบห้า
โอ้ยบ่แม่นแล้วเออบ่แม่น
แม่นเนาะ เจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบกว่าแล้ว
ก็ยังอ่อนกว่าแค่น้อยแค่น้อยตั้ง เจ็ดสิบหกแล้ว
โอ้
ยังกว่า
แข็งแรงเนาะเจ้าแข็งแรงมาได้โอ้ดีดีดี
ได้จ้ะ
เอาบืนไปฮอดแปดสิบเก้าสิบปุ่นละบืนได้
นั่นแหละสิบืนอยู่ว่าแปดสิบก็
ผ่าน เออผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วเจ็ดสิบนี่ผ่านมาแล้ว
เจ็ดสิบปีก็ตายค่ะ
วันนี้บืนไปใส่แปดสิบลองมาดูบันเจ้าเออเอาหาบสังขารไว้เด้อเอาแค่นี้หลักขอให้ยุติลงคงไว้ใจนี้ประเทศให้ญาติโยมทั้งหลายฟังให้สิ่งละอันพละน้อย ก็นำไปใช้อันใดเป็นประโยชน์ก็ให้มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อปราศจากทุกโศกโรคภัยนึกคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ